พี่เก่งสู้ไหมคะ
สู้ครับมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะเกาะติดตามพี่เก่งไป น้องเล็ก
ไม่ไปสองอย่างเลย <laughs> อธิษฐาน
ตรงนี้ขึ้นมา ชั้นกลาง
ตอนที่เขายังรุ่งเรืองอยู่จะขนาดไหนเนี่ย
รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของ สถานที่แห่งนี้มากๆนะคะ ขนาด อันนี้คือ เป็น ซากที่ว่า โดนทำลายไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังยิ่งใหญ่อยู่มากๆ